สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองฝึกพูดภาษากวางตุ้งพื้นฐานสองประโยคนะครับ แนะนำตัวเองสวัสดี ผมชื่ออะไร ฉันชื่ออะไร แล้วก็ยินดีที่รู้จักนะครับสองประโยคด้วยกัน เนื่องจากบทสาทรเป็นบทกวางตุ้งนะครับ เราจะได้เอาไว้ใช้สำหรับทักทายพี่น้องที่ภาคกวางตุ้ง หรือคนที่พูดภาษากวางตุ้งได้นะครับ ก็จะมีประโยคแรกนะครับ ตัวแรกนี้นะครับ ที่มีตัว N กับตัว H อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้อ่านว่า เนโห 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 ก็คือสวัสดีนะครับ เนโห เนโห งอไห่ ประโยคต่อมานะครับ งอไห่ ฉันชื่อ ผมชื่อ ดิฉันชื่อ นะครับ แล้วใส่ชื่อเราลงไปข้างหลัง ยกตัวอย่างชื่อผมนะครับ เนโห งอไห่ วิทยา เนโห งอไห่ วิทยา เนโห งอไห่ วิทยา ถูกต้องเลยครับ แล้วก็อีกประโยคนึงนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ โหโก้เฮงเหย่งเซ็กไหน โหโก้เฮงเหย่งเซ็กไหน ลองพูดพร้อมกันนะครับ เนโห งอไห่ วิทยา โหโก้เฮงเหย่งเซ็กไหน โหโก้เฮงเหย่งเซ็กไหน นะครับ เรียนรู้กันสองประโยคนะครับ เอาไว้เจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ